You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Story.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัติของนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story นะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยทาง PayPal เนี่ยได้รับข้อเสนอซื้อจาก eBay นะครับมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับทำให้มัสเนี่ยได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเต็มตัวนะครับเขาได้ส่วนแบ่งไปกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญและถึงเวลาที่เขาต้องล่าฝันต่อไปของเขานะครับฝันที่เขาจะเปลี่ยนโลกอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่ขาย PayPal ได้สำเร็จนะครับวันหนึ่งเนี่ยมัสและอดีตเพื่อนร่วมหอพักที่ University of Pennsylvania อย่าง Adeo Ressi เนี่ยได้ร่วมทริปไปยังลองไอซ์แลนด์นะครับโดยร่วมกับภรรยาของเลสซี่และภรรยาของมัสนะครับมันเป็นทริปพักผ่อนนะครับสำหรับคู่รักสองคู่นอกเมืองนิวยอร์กแต่มันกำลังจะเกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่หลังจากจบทริปนี้เลสซี่เองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับกลายเป็นมหาเศรษฐีเช่นเดียวกับมัสเพราะเขาเพิ่งขายบริษัททางด้านอินเทอร์เน็ตอย่างบริษัท Method Five นะครับให้กับบริษัท Exceed มูลค่ากว่า แปดสิบแปด ล้านเหรียญระหว่างขากลับจากทริปดังกล่าวนี่เองนะครับท่ามกลางรถติดบนทางด่วนที่ลองไอซ์แลนด์เนี่ยทั้งคู่ต่างคิดเหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้ซึ่งสิ่งที่พวกเขาจะทำมันต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบเปลี่ยนแปลงโลกได้เท่านั้นทั้งคู่เนี่ยมีความหลงใหลในเรื่องของอวกาศเช่นเดียวกันนะครับเขาได้ถกเถียงกันเรื่องการเดินทางไปยังดาวอังคารแต่มัสเองเนี่ยคิดว่านาซาคงทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีอยู่แล้วและคงกำลังดำเนินการอยู่ในการพามนุษย์ไปสู่ดาวอังคารให้สำเร็จหลังเคยพามนุษย์ไปดวงจันทร์ได้มาแล้วแต่หลังจากกลับจากทริปดังกล่าวมัสก็เริ่มสนใจไอเดียของเขาของเขานะครับเริ่มค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ของ นาซา เกี่ยวกับการเดินทางไปยังดาวอังคารซึ่งเขาก็พบว่าข้อมูลเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรอัปเดตเลยด้วยซ้ำหลังจากพามนุษย์ไปดวงจันทร์ได้สำเร็จแล้วมันแทบจะไม่มีความคืบหน้าในการไปดาวอังคารของมนุษย์เลยด้วยซ้ำตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแรงจูงใจเหมือนยุคที่ต้องขับเคี่ยวกับรัสเซียในการพามนุษย์ไปดวงจันทร์และแน่นอนอเมริกาเนี่ยเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะแต่อยู่บนค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆในโครงการอวกาศเหล่านั้นซึ่งเที่ยวบินอวกาศเที่ยวสุดท้ายของโครงการอพอลโลเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มันเป็นการสิ้นสุดการแข่งขันอย่างถาวรของทั้งอเมริกาและรัสเซีย สงครามทุกอย่างมันจบลงแล้ว และตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับนาซามากมายเหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งอย่างที่มัสได้คิดไว้ตั้งแต่แรก สาม สิ่งที่จะมีผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ในโลกอนาคตนั้น ส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาสามารถทำได้สำเร็จแล้วถึง สอง ครั้งทั้งกับ ซิป ทู รวมถึง PayPal มันได้หมดซึ่งความท้าทายต่อมัสอีกต่อไปในเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ต เขาอิ่มตัวกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตแล้วในตอนนั้นส่วนเรื่องพลังงานที่ยั่งยืนณตอนนั้นมีคนที่สนใจเรื่องดังกล่าวที่กำลังพัฒนาและวิจัยอยู่แล้ว ซึ่งมันเหลือแค่เรื่องของการสำรวจอวกาศ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนนาซาเนี่ยจะชะลอโครงการต่างๆไว้ชั่วคราว เพราะไม่มีแรงผลักดันทั้งเงินทุนและเรื่องการแข่งขันเหมือนในยุค เจ็ดสิบ นะครับที่ขับเคี่ยวกันอย่างหนักกับประเทศรัสเซียตัวมัสและเลสซี่เองเนี่ยต้องการหาวิธีที่จะทำให้เรื่องการสำรวจอวกาศกลับมาเป็นที่น่าสนใจอีกครั้ง ซึ่งแนวคิดแรกของทั้งสองก็คือการส่งพืชไปยังดาวอังคาร โดยโปรเจกต์นี้ถูกตั้งชื่อว่า Mars Oasis ซึ่งประเมินว่าต้องใช้เงินลงทุนกว่า หกสิบห้า ล้านเหรียญเลยทีเดียว ส่วนอีกแนวคิดก็คือเป็นเรื่องของการส่งสิ่งมีชีวิตอย่างหนูไปยังดาวอังคาร เขาต้องการทดลองว่าหากส่งหนูไปแล้วเนี่ยจะสามารถผสมพันธุ์ในสภาวะแวดล้อมบนดาวอังคารได้หรือไม่ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมัสก็คือการจะพามนุษย์ไปใช้ชีวิตบนดาวอังคารนั่นเอง ซึ่งเขาก็ต้องพึ่งพาคนที่มีประสบการณ์ มัสได้พยายามติดต่อวิศวกรที่เป็นที่ปรึกษาด้านอวกาศอย่างจิมแคนเทรล ซึ่งหลังจากได้พบและคุยกันตัวแคนเทรลนั้นก็ตัดสินใจที่จะช่วยมัสในโปรเจกต์แรกอย่าง Mars Oasis โดยได้ติดต่อกับผู้ที่สามารถจัดการเรื่องกระสวยอวกาศที่มีราคาต้นทุนไม่สูงมากนัก ซึ่งกระสวยอวกาศที่มีราคาถูกที่สุดในอเมริกาก็คือ Boeing Delta ทู ของบริษัท Boeing โดยต้องใช้เงินประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญ ซึ่งมันยังเป็นงบประมาณที่สูงเกินไป แคนเทรลได้พยายามติดต่อหากระสวยราคาถูกๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นในฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งในรัสเซียเองก็ตาม ในปลายเดือนตุลาคมปี สองพันหนึ่ง มัส แคนเทรล และเรซซี่ได้จับเที่ยวบินไปมอสโก คนรวยสามารถที่จะซื้อกระสวยอวกาศได้ในตลาดเปิดอย่างรัสเซีย ซึ่งเรซซี่นั้นมองว่าเป็นความคิดที่บ้าที่บุกมาถึงรัสเซียเพื่อซื้อกระสวยอวกาศ มัสและทีมเนี่ยต้องเดินทางไปมาระหว่างรัสเซียและอเมริกาอยู่หลายครั้งเพื่อเจรจา มันเป็นการเจรจาที่ไม่คืบหน้าไปไหน พวกรัสเซียเนี่ยไม่ค่อยที่จะไว้วางใจทีมของมัสสักเท่าไหร่ และใช้มารยาทแบบรัสเซียในการเจรจาดีลธุรกิจนี้ สุดท้ายการเจรจาก็ล่มไม่เป็นท่า ด้วยการเจรจาต่อรองที่พลิกไปพลิกมาตลอดทางของฝั่งรัสเซียทำให้มัสเนี่ยหมดความอดทนในที่สุด ทุกคนต่างโล่งใจคิดว่ามัสเนี่ยคงเลิกล้มความตั้งใจในเรื่องนี้ไปแล้ว แต่หารู้ไหมในช่วงเวลาเจรจาดังกล่าว มัสได้ไปยืมหนังสือจากแคนเทลมาศึกษาเรื่องการสร้างกระสวยอวกาศด้วยตัวเอง ซึ่งเขาก็ได้สวมจิตวิญญาณนักอ่านในวัยเด็กอีกครั้งเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการที่จะสร้างจรวดด้วยตัวเอง สุดท้ายเขาก็ตระหนักได้ว่าจรวดนั้นสามารถสร้างได้ถูกกว่าที่พวกรัสเซียเสนอราคามาเสียอีก มันเป็นความอัจฉริยะของมัสอีกครั้งใน การศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างจรวดอย่างถ่องแท้ มัสได้เริ่มจุดประกายให้คนคิดเรื่องการสำรวจอวกาศอีกครั้ง โดยทำให้การสำรวจอวกาศเนี่ยราคาถูกลงกว่าเดิมเป็นอย่างมาก แม้มัสเองนั้นจะรู้ดีว่าการตั้งบริษัทจรวดเนี่ยมันมีความเสี่ยงเป็นอย่างมาก แต่มัสเองก็ได้บุคลากรชั้นยอดอย่างทอมมิลเลอร์ วิศวกรผู้เป็นอัจฉริยะด้านการสร้างจรวดมาตั้งแต่เด็ก เขามีชื่อเสียงเรื่องดังกล่าวยาวเป็นหางว่าว มัสได้มือดีมาอีกคนที่จะมาเติมเต็มความฝันของเขาให้จงได้คอนเซปต์จรวดของมัสนั้นเป็นจรวดที่เหมาะเจาะพอดีนะครับสำหรับกลุ่มสัมภาระขนาดเล็ก มันสามารถลดราคาการปล่อยจรวดลงไปได้อย่างมหาศาล ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นตลาดใหม่ที่ไม่เคยทำมันมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และในที่สุด SpaceX ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันสอง แถบชานเมืองลอสแองเจลิส มัสได้ซื้อโกดังเก่าแห่งหนึ่งไว้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานหลักของ SpaceX บริษัท SpaceX เนี่ยถือเป็นความพยายามของอเมริกาที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในธุรกิจจรวด หลังจากมันได้หยุดนิ่งมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว มัสประกาศว่าจรวดลำแรกของ SpaceX เนี่ยจะต้องชื่อ Falcon วัน เพื่อระลึกถึงยาน Millennium Falcon ในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ที่เขาชื่นชอบ โดยเป้าหมายของ SpaceX เนี่ยจะสร้างเครื่องยนต์ตัวแรกให้เสร็จในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสาม และประกอบเสร็จสิ้นเดือนสิงหาคม และมีกำหนดที่จะปล่อยจรวดครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสาม หรือประมาณ สิบห้า เดือนหลังจากบริษัทได้ก่อตั้งขึ้น และเป้าหมายสูงสุดก็คือการไปยังดาวอังคารจะเกิดตามมาราวๆปลายทศวรรษก่อนปี สองพันสิบ ซึ่งมัสเองเนี่ยได้เริ่มว่าจ้างเหล่าวิศวกรหัวกะทิเข้ามาจากทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา คนเก่งๆด้านวิศวกรรมในสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างจรวดไม่รอดพ้นสายตาของมัส บางคนเนี่ยเขาก็โทรไปชักชวนด้วยตัวเองด้วยซ้ำ เหล่าวิศวกรเนี่ยทำงานกันอย่างหนักหน่วงไม่ต่ำกว่าสัปดาห์ละร้อยชั่วโมง พวกเขากำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นมาระหว่างการพัฒนาทั้งเรื่องเชื้อเพลิง การควบคุมความชื้น การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายเหล่าวิศวกรของมัสแทบจะทั้งสิ้น มัสเนี่ยอยากให้สาธารณชนเห็นว่าคนงานที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเขาเนี่ยทำอะไรสำเร็จและช่วยปลุกความตื่นเต้นไปทั่ว SpaceX เขาตัดสินใจจะเปิดตัวต้นแบบ Falcon วันให้คนทั่วไปได้เห็นในเดือนธันวาคมปี สองพันสาม บริษัทเนี่ยจะลากจรวด Falcon วันสูงเท่าตึกเจ็ดชั้นไปทั่วประเทศบนแท่นที่สร้างขึ้นมาแบบพิเศษ และโชว์มันอย่างยิ่งใหญ่ที่สำนักงานใหญ่ขององค์การบริหารการบินแห่งชาติในกรุงวอชิงตันดีซี และในงานในวอชิงตันก็ได้รับการตอบรับอย่างดี SpaceX จึงประกาศที่จะสร้างจรวดลำที่สอง และมองไปถึง Falcon ไฟว์ ไปพร้อมกันด้วย โดยตัว Falcon ไฟว์ เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ ห้า ตัวตามชื่อของมันพนักงานของ SpaceX ส่วนใหญ่เนี่ยตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยของบริษัท และลืมเรื่องพฤติกรรมบางอย่างของมัสที่บางครั้งดูหยาบกระด้างไปบ้างกับพนักงานในบางครั้ง ซึ่งหลายครั้งเนี่ยมัสพยายามบอกกับสื่อว่าเขาเป็นคนออกแบบทั้งหมดของ Falcon วัน ซึ่งทำให้พนักงานบางส่วนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ ปัญหาอีกอย่างก็คือการที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Boeing หรือ Lockheed เนี่ยต่างมอง SpaceX เนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อธุรกิจของพวกเขา และที่สำคัญ SpaceX เนี่ยยังเป็นแขกที่ไม่เป็นที่ต้องการของฐานทัพอากาศที่ฟานเดนเบิร์ก ฐานปล่อยจรวดที่มัสจะใช้เป็นที่มั่นอีกด้วย มันเป็นเรื่องที่ลำบากใจมากๆสำหรับมัส ไม่มีใครสนับสนุนเขาเต็มที่แม้กระทั่งรัฐบาลเองก็ตาม เขากำลังทำงานที่ยากเข็ญที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จักให้เป็นผลสำเร็จให้ได้ มัสจึงต้องหาที่ใหม่ ทีมงานเริ่มมองหาชื่อที่พวกเขารู้จักแถวเส้นศูนย์สูตร ซึ่งโลกเนี่ยหมุนเร็วกว่าและเสริมแรงส่งเพิ่มจรวดได้ ซึ่งชื่อที่ออกมาก็คือเกาะควาเจเลนหรือควาสเกาะใหญ่ที่สุดในเกาะหินปะการังรูปวงแหวนระหว่างเกาะกวมและฮาวายในมหาสมุทรแปซิฟิก และในที่สุดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี สองพันหก ระบบทั้งหมดก็พร้อม Falcon วันตั้งบนแท่นปล่อยสี่เหลี่ยมและติดเครื่อง มันพุ่งสูงขึ้นไปบนฟ้า เปลี่ยนเกาะควาชให้กลายเป็นจุดสีเขียวท่ามกลางพื้นที่กว้างใหญ่ของท้องทะเลสีฟ้า จากนั้นประมาณ ยี่สิบห้า วินาที ก็ปรากฏชัดเจนว่าทุกอย่างไปได้ไม่สวย มีไฟลุกเหนือเครื่องยนต์ และจู่ๆเครื่องที่กำลังบินตรงก็เริ่มหมุน จากนั้นก็ตกลงมายังพื้นโลกแบบควบคุมไม่อยู่ สุดท้าย Falcon วันก็ดิ่งลงมากระแทกจุดปล่อยอย่างจัง ซึ่งปัญหาปรากฏว่า B-Notch ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญชิ้นหนึ่งของจรวดร้าวเกือบทั้งชิ้น เพราะการกัดกร่อนจากสภาพอากาศเค็มของเกาะควาดนานหลายเดือน ซึ่งหลังจากนั้นเกือบหนึ่งปี SpaceX เนี่ยก็พร้อมลองปล่อยจรวดอีกครั้งในวันที่ สิบห้า มีนาคมปี สองพันเจ็ด การทดสอบติดเครื่องประสบความสำเร็จด้วยดี จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม Falcon วันก็ได้พุ่งขึ้นและมุ่งตรงสู่อวกาศจากแท่นปล่อยได้สำเร็จ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เครื่องยนต์สามารถทำงานตามวางแผนขึ้นสู่วงโคจรได้สำเร็จ เหล่าวิศวกรเนี่ยต่างโห่ร้องด้วยความดีใจมันเป็นช่วงเวลา ห้า นาทีอันแสนปลื้มปิติ แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีก ขณะที่จรวดขึ้นสู่อวกาศตามแผน แต่แล้วการส่ายไปมาจนนำมาสู่การตกอีกครั้ง เครื่องยนต์ดับวูบเริ่มแตกเป็นชิ้นๆ และตามมาด้วยการระเบิดอีกครั้งในที่สุด ความล้มเหลวครั้งนี้ถือว่าเป็นความปราชัยครั้งหนึ่งของเหล่าวิศวกร SpaceX มันเป็นเวลาเกือบ สอง ปีที่พวกเขาเฝ้าทุ่มเทพัฒนา มันดีเลย์จากเป้าหมายเดิมของมัสมากว่า สี่ ปี และมันได้ผลาญเงินของมัสไปเป็นจำนวนมหาศาลแล้ว แม้ตัวมัสเองเนี่ยจะเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาก็จัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ดีมาก เขามองโลกในแง่ดีมากๆ การล้มเหลวเนี่ยไม่อาจบั่นทอนวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของมัสที่มีต่ออนาคต หรือสร้างความกังขาในความสามารถของเขาได้เลย แม้ตอนนั้นสถานการณ์ทางด้านการเงินของ SpaceX มีเงินพอให้พยายามได้อีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ดูเหมือนมัสเองก็จะไม่ยอมย่อท้อและยอมแพ้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ซึ่งนั่นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับชายที่มีชื่อว่า เจ บี Straubel ที่อาศัยอยู่ในเมืองลอสแองเจลิส ผู้ซึ่งได้ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ที่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้งานที่โดนใจนัก เขาพยายามเปลี่ยนงานเพื่องานที่ใช่สำหรับเขา สุดท้ายเขาก็ได้เลือก Rosen Motor บริษัทสร้างหนึ่งในยานพาหนะไฮบริดคันแรกๆของโลก เป็นรถที่เอาล้อตรึงกำลังและกังหันก๊าซออก และให้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อแทน และที่นี่ทำให้เขาได้รู้จักกับแฮโรลด์ โรเซน สุดยอดวิศวกรจากโรเซนมอเตอร์ที่ทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า แนวคิดที่ชัดเจนที่สุดของ Straubel ที่เขาคิดมาตั้งแต่สมัยเรียนที่สแตนฟอร์ดก็คือเขารู้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอย่างเช่นที่อยู่ในรถ ซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์นั้นมีดีกว่าที่ใครหลายคนคิด ซึ่งแบบที่ Straubel คิดก็คือยานพาหนะ super aerodynamic ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดเนี่ยทำจากแบตเตอรี่ เขาต้องการที่จะสร้างยานพาหนะเพื่อพิสูจน์แนวคิดให้คนนึกถึงพลังงานของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเสียมากกว่าที่จะตั้งบริษัทรถยนต์ขึ้นมาเอง แต่ปัญหาเดียวก็คือแทบจะไม่มีใครสนใจแนวคิดของเขาเลย นักลงทุนที่ได้ฟังแนวคิดนี้ล้วนแล้วปฏิเสธเขา คนแล้วคนเล่าจนเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกท้อ แต่ไม่รู้เพราะโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตทำให้เขาเนี่ยได้ไปพบกับชายที่ชื่ออีลอน มัสก์ ตอนนั้นแฮโรลโรเซนเนี่ยรู้จักกับอีลอน มัสก์เป็นการส่วนตัวได้นัดทานมื้อกลางวันกันที่ร้านอาหารใกล้สำนักงานใหญ่ของ SpaceX ในลอสแองเจลิส แต่ตอนนั้นโรเซนต้องการคุยเรื่องแนวคิดของเครื่องบินไฟฟ้า ซึ่งมัสก์นั้นไม่ค่อยซื้อไอเดียดังกล่าวเท่าไหร่ สตรอเบิลจึงได้เสนอเรื่องโปรเจกต์รถยนต์ไฟฟ้าด้วยแนวคิดบ้าๆเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเขาที่ไม่มีใครสนใจให้กับมัสก์ฟัง และนี่เป็นการกระตุกความฝันอีกอย่างของมัสก์เรื่องพลังงานทดแทน มัสก์นั้นคิดเรื่องยานพาหนะไฟฟ้ามาหลายปีแล้ว แต่เขาต้องหยุดมันไว้ชั่วคราวเนื่องจากภาระงานของ SpaceX นั้นทำให้เขาแทบจะไม่มีเวลาที่จะมาคิดเรื่องนี้ แม้นักลงทุนทุกคนเนี่ยจะคิดว่า สตรอเบิลเนี่ยบ้ากับความคิดของเขา แต่มันไม่ใช่กับมัสก์ มัสก์ได้เสนอเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญทันที ซึ่งจากจำนวนเงินกว่าแสนเหรียญที่เขาต้องการที่จะสานฝันโปรเจกต์ของ สตรอเบิล สิ่งที่มัสก์ต้องการนั่นก็คือรถพื้นฐานสมรรถนะสูง และระบบส่งกำลังไฟฟ้า และให้ สตรอเบิลเนี่ยเดินทางไปในทิศทางดังกล่าวให้จงได้ แต่ในเวลาเดียวกันนั้นมีคู่หูธุรกิจคู่หนึ่งนะครับที่ตกหลุมรักแนวคิดการสร้างรถพลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเช่นเดียวกัน ทั้งคู่ก็คือมาร์ติน เอเบอร์ฮาร์ดและมาร์ค ทาเพนนิงผู้ที่ร่ำรวยมาจากการขายกิจการสตาร์ทอัพที่ชื่อ Rocket eBook ให้กับเจมส์ซาซึ่งเป็นเจ้าของทีวีไกด์และเทคโนโลยีนำทางอิเล็กทรอนิกส์โดยได้รับเงินมามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญ ซึ่งเงินจำนวนนี้นี่เองทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะมาสานฝันของตัวเองในเรื่องการสร้างรถพลังงานไฟฟ้า ในปี สองพันสาม ทั้งคู่ได้เปิดบริษัท Tesla Motor ขึ้นมา ซึ่งชื่อนี้ก็เพื่อยกย่องนักประดิษฐ์และผู้บุกเบิกมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างนิโคลาเทสลานั่นเอง ซึ่งเมื่อพวกเขาได้ศึกษาอุตสาหกรรมรถยนต์อย่างลึกซึ้งแล้วนั้น พบว่าไม่ง่ายเลยในการเข้าสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า บริษัทใหญ่ๆอย่าง Ford จี เอ็ม หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู แทบจะไม่ได้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆเองอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่พวกเขาควบคุมไว้มีเพียงแค่เรื่องการวิจัยสันดาปภายใน การขาย และการตลาด รวมถึงการประกอบในขั้นตอนสุดท้ายเพียงเท่านั้น ซึ่งเช่นเดียวกับ Straubel พวกเขาหานักลงทุนที่จะมาสนใจในอุตสาหกรรมนี้ยากมากๆ และมัสคือคำตอบสุดท้ายอีกเช่นเคย เมื่อทั้งคู่ได้มีโอกาสได้พบเจอกับอีลอน มัสก์และรู้ว่ามัสเองเนี่ยก็มีแนวคิดเรื่องพลังงานทดแทนและยานพาหนะที่ใช้ไฟฟ้าขับเคลื่อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เอเบอร์ฮาร์ดกับไลท์ก็บินไปพบมัสที่ลอสแองเจลิสทันที และด้วยคำถามเพียงไม่กี่ข้อจากมัสเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจและโมเดลทางด้านการเงิน และไม่นานมัสก็โอเคตกลงและพร้อมจะลุยกับ Tesla Motor ด้วย ซึ่งการได้เจอนักลงทุนอย่างมัสซึ่งมีวิสัยทัศน์เดียวกันนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินทุนเท่านั้น แต่มันกลายเป็นเป้าหมายใหม่ที่เหมือนเหมือนกัน คือการใช้พลังงานทดแทน และหยุดการเสพติดน้ำมันของสหรัฐอเมริกา และด้วยเงินทุนที่มัสให้มากว่า หกจุดห้า ล้านเหรียญนั้น มันทำให้มัสกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเทสลาและประธานบริษัทในภายหลังทันที ส่วนสตอเบิลนั้นมัสก็ให้เข้ามาร่วมทีมเทสลาทันที และตอนนั้นเทสลาก็ได้กลุ่มคนที่เรียกได้ว่าบ้าที่สุดมารวมกันเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาก็คือการสร้างรถยนต์มันไม่เหมือนการสร้างแอปพลิเคชันที่เหล่าสตาร์ทอัพในซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยสามารถหาวิศวกรระดับเทพได้ไม่ยาก แต่การจะหาคนในอุตสาหกรรมรถยนต์นั้นมันไม่ง่ายเลยทีเดียว แต่ด้วย connection ของ Straubel ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็ได้ดึงมือดีที่ได้วิจัยงานที่เกี่ยวข้องกับรถพลังงานแสงอาทิตย์มาร่วมทีมได้ และดึงดูดเอาเหล่าอัจฉริยะแต่ละสาขามาร่วมกันสร้างรถยนต์แห่งอนาคตที่ตอนนั้นพวกเขาตั้งชื่อ codename ว่า Roadster และมันก็ต้องถึงเวลาหาโรงงานจริงๆจังๆเพื่อจะได้ทำการวิจัยได้ดียิ่งขึ้น พวกเขาได้เจอกับอาคารเก่าที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมมาก่อน กว้างขนาด หนึ่งหมื่น ตารางฟุต ซึ่งเป็นพื้นที่พอที่จะสร้างห้องวิจัย รวมถึงแผนกต่างๆ รวมถึงที่สำหรับประกอบรถยนต์ในขั้นตอนสุดท้ายให้สำเร็จ แผนแรกของรถยนต์ต้นแบบนั้นพวกเขาจะใช้ชิ้นส่วนจากผู้ผลิตภายนอกเป็นส่วนใหญ่ ทั้งชุดเกียร์จากบริษัทในอเมริกา ชิ้นส่วนอื่นๆจากเอเชีย วิศวกรเทสลาเนี่ยจะโฟกัสไปที่การพัฒนาระบบชุดแบตเตอรี่เดินสายไฟในรถ รวมทั้งการตัดและเชื่อมโลหะที่จำเป็นเพื่อประกอบทุกส่วนเข้าด้วยกันเท่านั้น ต้องบอกว่ารถคันแรกนั้นเสร็จอย่างรวดเร็ว ใช้วิศวกรเพียงแค่ สิบแปด คนเท่านั้นในการสร้างมันขึ้นมา แต่พวกเขายังต้องนำมาทดสอบเพื่อวิจัยปัญหาของแบตเตอรี่เพิ่มเติม เป้าหมายของมัสคือต้องการจะวางจำหน่ายรถยนต์รุ่นแรกอย่าง Roadster ให้ผู้บริโภคในช่วงต้นปี สองพันหก ให้ได้ แต่ปัญหาคือหลังการทดสอบทีมวิศวกรได้พบข้อบกพร่องต่างๆมากมาย ปัญหาใหญ่คือหากแบตเตอรี่ในรถติดไฟขึ้นมาแล้วมันระเบิดขึ้น มันสามารถทำลายผู้ขับขี่จนไม่เหลือซากได้เลย กับแบตเตอรี่ที่จะใส่ในรถรุ่นแรกอย่าง Roadster ซึ่งมันคงเป็นฝันร้ายน่าดูหากมีข่าวว่ารถของพวกเขาเหล่าเซเลบหรือคนดังที่ต้องการรถนั้นถูกย่างสดจากไฟคอกรถพวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพัฒนาวิธีการจัดวางเพื่อไม่ให้ไฟลามจากแบตเตอรี่ไปยังอีกก้อนหนึ่งเพื่อไม่ให้มันระเบิดขึ้นพร้อมๆกัน ซึ่งหลังจากพวกเขาแก้ปัญหานี้ได้นั้น ก็ถือว่าพวกเขาได้ทิ้งห่างคู่แข่งไปอีกหลายปี ซึ่งมันเป็นความพยายามที่คุ้มค่าสำหรับพวกเขาเป็นอย่างมาก และนี่เป็นหมุดหมายสำคัญของความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ของเทสลาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองในกลางปี สองพันเจ็ด เทสลาเติบโตขึ้นจนมีพนักงานกว่า สองร้อยหกสิบ คนและดูเหมือนว่ากำลังทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำเร็จขึ้นมาจริงๆ เทสลาจะกลายเป็นนวัตกรรมใหม่ของอุตสาหกรรมรถยนต์ สร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่สวยงามและมีประสิทธิภาพ และสามารถวิ่งได้เร็วที่สุดในโลก แต่สิ่งที่ท้าทายที่สุดในการผลิตรถยนต์ก็คือการผลิตรถในจำนวนมากนั่นเองซึ่งโจทย์นี้เองมันก็เป็นโจทย์เดียวกับที่นักธุรกิจรุ่นใหม่แห่งยุคอย่างอีลอน มัสก์ต้องเจอ แม้เฮนรี่ ฟอร์ดเนี่ยได้สร้างรากฐานในเรื่องสายพานการผลิตไปยังอุตสาหกรรมต่างๆ จนประสบความสำเร็จกันนับไม่ถ้วน แต่มันก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวสำหรับการจะมาสร้างรถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าของอีลอน มัสก์เมื่อต้องการผลิตในปริมาณมากๆ และปัญหานี้ก็เกิดขึ้นกับซัพพลายเออร์ในต่างประเทศ ซึ่งไทยเองก็เป็นประเทศหนึ่งในนั้นที่เทสลาเองเนี่ยต้องส่งทีมวิศวกรยอดอัจฉริยะทั้งหลายไปจัดการในการตั้งโรงงานแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นแผนแรกของเทสลาที่ต้องการให้ไทยเนี่ยเป็นซัพพลายเออร์หลักแห่งหนึ่งสำหรับผลิตชิ้นส่วนป้อนให้รถยนต์เทสลาซึ่งบริษัทที่มีความทะเยอทะยานและมีความมุ่งมั่นสูงสุดสำหรับงานนี้ก็คือบริษัทไทยซัมมิตของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั่นเอง แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงนั้น งานด้านแบตเตอรี่ถือว่าในไทยนั้นยังเป็นงานที่ใหม่มากๆ เพราะส่วนใหญ่แม้ไทยจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกในเรื่องของการป้อนอะไรต่างๆให้กับรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือยุโรปก็ตาม แต่มันไม่ใช่เรื่องแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากๆของประเทศไทย ทีมงานวิศวกรของเทสลานั้นต้องมาจัดการเรื่องโรงงานที่จะใช้ รวมถึงการจัดการเรื่องความร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งเทสลานั้นมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงแบตเตอรี่ที่เป็นส่วนสำคัญและไวต่อสิ่งเร้าเป็นอย่างมาก มีการลงทุนติดผนังเบาให้กับโรงงานในไทย รวมถึงการเคลือบพื้น การสร้างห้องเก็บของพร้อมเครื่องควบคุมอุณหภูมิ และเหล่าวิศวกรของเทสลาได้ทำการ training ให้กับคนงานชาวไทย ถึงวิธีที่จะจัดการกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ มันทำให้การพัฒนานั้นช้าลงไปหลังจากเจอปัญหาต่างๆมากมายในประเทศไทย และเทสลาเองเนี่ยก็ยังต้องเจออีกหลายปัญหาในการผลิตจำนวนมาก เนื่องจากแผงตัวรถนั้นถูกผลิตที่ฝรั่งเศส ส่วนมอเตอร์เองมาจากประเทศไต้หวัน เซลล์แบตเตอรี่มาจากประเทศจีน ส่วนการประกอบไปประกอบแบตเตอรี่ที่ประเทศไทย ส่งไปให้โลตัสที่อังกฤษสร้างตัวถังรถ แล้วค่อยส่งมาที่ลอสแองเจลิสฐานทัพใหญ่แห่งเทสลามอเตอร์ ต้องบอกว่ามันเป็นกระบวนการที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและแผนต่างๆ มันก็ไม่ได้เป็นระบบระเบียบมากนัก ทำให้ทุกอย่างเนี่ยล่าช้ายิ่งไปอีก แถมต้นทุนยังสูงมาก ซึ่งเมื่อมัสรู้ก็ได้ว่าจ้างนักวิเคราะห์มาช่วยดูเรื่องต้นทุนที่แท้จริง ซึ่งพบว่าโรดสเตอร์แต่ละคันเนี่ยจะใช้ต้นทุนมากกว่า สองแสน เหรียญ และเทสลาเนี่ยวางแผนที่จะขายมันเพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้น ซึ่งต่อให้เดินเครื่องผลิตได้ทีละมากๆ ก็สามารถลดได้เต็มที่เหลือแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เหรียญเท่านั้น ซึ่งมันก็เห็นถึงความพินาศทางด้านการเงินในขณะที่รถยังไม่ได้เข้าสายการผลิตเลยด้วยซ้ำ แม้เอเบอร์ฮาร์ดและมัสเองเนี่ยจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันมาหลายปีในเรื่องการออกแบบบางอย่างของรถ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยทั้งคู่ก็เข้าขากันได้อย่างดี พวกเขาเนี่ยมีวิสัยทัศน์เหมือนๆกันในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่และความสำคัญของพลังงานทดแทนที่จะมีต่อโลกของเรา แต่การที่มัสเนี่ยได้รับรู้ราคาต้นทุนที่แท้จริง มันทำให้มัสเนี่ยมองเอเบอร์ฮาร์ดเปลี่ยนไปทันที มันคือการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพดีๆนี่เอง ที่ไม่ละเอียดพอในการดูแลเรื่องใหญ่อย่างต้นทุนของรถรุ่นแรกอย่างโรดสเตอร์ให้มันเละเทะได้เพียงนี้ มันก็ถึงเวลาที่เอเบอร์ฮาร์ดที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเทสลาคนแรกๆ ต้องเดินออกจากบริษัทที่เขาตั้งมากับมือไปเสียทีแม้มัสเองเนี่ยจะเปลี่ยนตัว ซี อี โอ ชั่วคราวไปหลายคน สถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ตอนนั้นมัสก็วุ่นวายอยู่กับ SpaceX อีกบริษัทหนึ่งของเขาอยู่ มัสพยายามให้สัญญาว่ารถจะสามารถออกวางจำหน่ายได้ในปี สองพันแปด แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยมันยังไกลจากเป้าหมายที่เขาวางไว้เป็นอย่างมาก ไม่นานนักพนักงานเทสลาเนี่ยก็ได้เห็นมัสคนเดียวกับที่ SpaceX สักทีเขาต้องลงมาจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองเมื่อเกิดปัญหาตัวอย่างเช่นตัวถังรถที่ผิดพลาด มัสก็รีบจัดการทันทีเขาบินไปอังกฤษด้วยตัวเองเพื่อรับเครื่องมือที่ใช้ผลิตแผ่นตัวถังรถชิ้นใหม่และส่งมันเข้าโรงงานในฝรั่งเศสด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องต้นทุนเนี่ยมัสจัดการขั้นเด็ดขาด ต้องทำให้ต้นทุนให้ได้ทุกชิ้นส่วน ต้องมีการกำหนดและวิเคราะห์ต้นทุนทุกเดือน มัสไม่เคยพลาดในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ หัวเขาเองเนี่ยเหมือนมีเครื่องคิดเลขอยู่ในหัว แม้มัสเองเนี่ยจะดูเหมือนแข็งกร้าวและอารมณ์ร้อน แต่ทุกอย่างเขาทำก็เพื่อเทสลาเขาไม่ได้เป็นพวกโลกสวยอย่างที่คนอื่นเคยทำมา ส่วนเรื่องการตลาดนั้น มัสจะค้นหาเกี่ยวกับเทสลาใน Google แทบจะทุกวัน เมื่อใดที่เขาเจอเรื่องไม่ดีกับเทสลาเขาจะสั่งการให้แผนกประชาสัมพันธ์ไปแก้ไขโดยด่วน ซึ่งนี่มันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ต้องไม่มีเรื่องเสียหายใดๆกับเทสลาของเขาอีกต่อไป ตัวมัสเองเนี่ยใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง พนักงานไม่ต้องกังวลเรื่องวิธีการหรือว่ามันมีข้อบกพร่องหรือเปล่า แค่ตั้งใจทำงานให้เสร็จเท่านั้น มัสจะรับฟังปัญหา เขาต้องการคำถามที่เข้าท่าเท่านั้น และเดินหน้าอย่างรวดเร็วแบบถึงลูกถึงคน ให้งานเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด มันทำให้พนักงานหลายคนเนี่ยทนไม่ไหวต้องลาออกไป แม้ว่าจะมีพนักงานอัจฉริยะแค่ไหนก็ตาม มัสก็เล่นงานมาแทบจะทุกคน แต่หลายคนจากรุ่นบุกเบิกก็รอดกันมาได้ การมีชื่อแบรนด์ที่แข็งแกร่งรวมถึงมีผู้นำอย่างอีลอน มัสก์ก็สามารถที่จะจ้างพนักงานแถวหน้าเข้ามาได้เรื่อยๆ รวมถึงคนจากบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ที่ต้องการจะมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมกับอีลอน มัสก์ก็ได้เข้ามาร่วมงานมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเหมือนทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ใครจะไปคิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยวิกฤตครั้งใหญ่กำลังจะมาเยือนเขา ขณะก้าวสู่ปี สองพันแปด บริษัทกำลังจะหมดเงินโรสเตอร์ใช้เงินทุนในการพัฒนาไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ หากสถานการณ์ปกติมันไม่ยากเลยที่จะระดมทุนเพิ่มเติม แต่ทว่าในปี สองพันแปด อย่างที่ทุกคนทราบกันดี มันคือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของอเมริกา ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ในสหรัฐกำลังถูกฟ้องล้มละลาย ท่ามกลางวิกฤตการเงินครั้งเลวร้ายที่สุดตั้งแต่ยุควิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ซึ่งท่ามกลางเรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี้ มัสต้องโน้มน้าวเหล่านักลงทุนของเทสลาให้ยอมลงทุนเพิ่มมากกว่า สิบ ล้านเหรียญ แต่ปัญหาก็คือในตอนนั้นมีแต่ข่าวเสียหายๆเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถยนต์ของอเมริกา ภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำแทบจะไม่มีใครซื้อรถกันแล้ว มัสกำลังอยู่ในเส้นทางที่เสี่ยงที่สุดในชีวิตของเขาทั้งหมดที่เขาทำมาจะล้มคลืนลงไปหรือไม่ เขาจะพาเทสลาฝ่าวิกฤตที่รุนแรงที่สุดครั้งนี้ไปได้อย่างไร โปรดอย่าพลาดติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับผมที่ผมจะมาอัปเดตให้ฟังในวันพรุ่งนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวของประวัตินักธุรกิจนักธุรกิจที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story เนี่ยก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางเพิ่มเติมอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือช่องทาง ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และผมก็จะส่งพอดแคสต์ดีๆ บทความดีๆไปให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วย ถ้ายังไงก็ฝากแอดกันเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ย ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ